ตรงนี้ขอบคุณครับ เอ้ยบางคนก็อ้อนถามว่าอาร์ตก็อ้อนไหมอ้อนแต่อาร์ตเอาความจริงเข้าชุดก็เป็นหน้าของศิลปินเสริมหน้าเสริมตาใช่ไหมบางคนใช้ชุดเก่า ชุดเก่าปีสองปีแล้วสิเอาตัวเองก็ต้องตัวเองมาทำงานมันได้เงินมันได้เงินจากตรงนี้มันคืออาชีพตัวเอง มาอยู่ใหม่ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน เข้ามาเหตุงานตรงนี้มันก็ได้เงินหมายความว่ามันอาจจะได้ช้าแต่อย่างน้อยเราก็ต้องแบบเก็บอันครอบครัวอันนี้ส่งทางบ้านอันนี้เก็บไปทำงานก่อนครับแม่พอง บางคนเอาเงินมาแล้วเจ๊ป่ะนี่ ไปใส่ใจเด่นแปลกไหม ซอสิขึ้นเวทีแต่ละเทื่อไปกระลุนสุดเล่าอยู่นี่ มันใส่ง่ายเอาไงมันใส่ง่ายแล้วมันสะดวก ของซอนี่บางเทื่อบางเพิ่นมาฮอดค่ำสิเพิ่นก็บ่ได้คิดเรื่องชุด เพิ่นก็เอาที่แบบ มันใส่ง่ายแล้วมันใส่สะดวก จ่มเรียงอันนี้ FC ว่าคืออันคือบ่มีชุดอัน ให้ผู้นั้นผู้นี้ใส่แน่นะหลายฟังมาเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนอันดับแรก ดูจากน้องอาร์ตนอนพักผ่อนใช่ไหมตื่นแล้วค่ะอันนี้สดชื่น ใส่ทำงาน เพิ่นก็สนับสนุนใช่แล้วอย่างแจ็คกี้นี่ โซทักมาแล้วแป๊บนึงนะพี่น้อง ขออนุญาตอย่าเพิ่งไปไหนนะคะตอบซอก่อน นั่งแท็กซี่ ใส่สบายนะครับบางครั้งซ้อมมาถึงดึก เรียนเพิ่นเอาชุดใหม่มา3ชุดค่ะรอบนึงเห็นไหมแจ็คกี้ไม่ได้รอให้ คนอื่นตัดให้เลยยกตัวเองอยากสวยอยากงามก็ต้องตัดเองลงทุนเอง เลิศค่ะ ตัวอย่างเพราะเขาอยากใส่ไง ถ้าเราไปหวังคนอื่น ทำให้นี่เราก็จะไม่ได้แบบ เขาก็บ่ได้ใส่ยักเทียมเนี่ยพี่น้องเอาอย่างน้อยๆเราใส่ชุดใหม่ขึ้นมามันก็ทำให้แฟนคลับเห็นได้ว่าอุ้ยชุดใหม่สิบางคนคนใจดี
เราค่อยใส่
พอเรามีชุดใหม่บางคนผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าอันนี้ชุดสวยจังเลยสิอันมาช่วยสิเนี่ยพี่น้องมันก็สิมีหลายๆแบบ ฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองสิเรา มาใหม่ การที่เราจะมาทำงานตรงเนี้ยเราก็ต้องศึกษาได้ว่าเอ้ยหมอลำมันเป็นลักษณะใดจริงๆมันต้องใส่ค่าใช้จ่าย เราก็สิมองภาพออกอยู่ดอกอะไร น้องๆศิลปินที่จะมา เฮาก็เราอย่าหวังน้ำบ่อหน้าเลย เราต้องพึ่งตัวเองก่อน ถ้าเราดีจริง พี่ๆแม่ๆเห็นความสามารถของเรา เพิ่นก็ช่วยเหลือเรา ไม่ใช่บางคนนี่ สวยทุกชุด ถ่ายคลิปน้องบอยน้องแอน อ้อนพ่ออ้อนแม่อ้อนนี่ได้แล้ว เอาเงินไปซื้อเหล้าก็มีเด้ เอาง่ายๆคันสิเว้าง่ายๆสิเว้าแบบโป๊ะๆนี่ เว้าแบบโป๊ะๆฉะฉานแบบปังๆไปเลยนี่ อันเงินตัดชุดเธอบ่มีแต่ว่าบัดเงินซื้อเหล้ากินเธอคือมี ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินคือมีจั่งซี้ อันนี้อีหลีเดะซื้อเหล้ากินคือมีเงินซื้อเลขเธอคือมีจั่งซี้แหม บางเทื่อซื้อเลขเธอได้แต่กระดาษจั่งซี้ ซื้อเหล้าเธอก็ได้แต่เมาจั่งซี้เธอบ่ได้ใส่แต่เธอก็มาจ่มว่าเธอบ่มีเงิน บัดเราถามไปก็ว่าอ้างว่า ภาระครอบครัวหลายจั่งซี้แต่ตกแลงมาเห็น ยกเหล้าถ้วนถ้วนอยู่หลังฮ้านจั่งซี้ก็มีแหมสิว่าจั่งใด มันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับเราอยากมีใหม่อยากมีชุดเราเห็นรุ่นพี่ เพิ่นใส่ชุดงามจั่งซี้เจอเด้ออีเป็ด <laughs> เราเห็นเพิ่นอยากผู้นั้นผู้นี้ใส่ชุดงามจั่งซี้เราก็เริ่มต้นจากการเก็บ